ชีวิตนี้รักเรา ชีวิตนี้อยู่เพื่อเราเสมอ ความรักอันยิ่งใหญ่ที่ชีวิตมอบให้กับเรา คือลมหายใจแห่งความสุข ความสุขมีอยู่แล้วในตัวเราไม่ใช่อยู่ที่เหตุการณ์ภายนอกหรือผู้คนภายนอก เราทุกคนไม่มีใครเลยที่อยู่คนเดียว เราทุกคนไม่มีใครเลยที่โดดเดี่ยว ชีวิตอยู่กับเราเสมอ ชีวิตอยู่เคียงข้างเราเสมอ ชีวิตคอยสนับสนุนทุกๆอย่างที่เราต้องการ ที่เราเลือกที่จะคิด ที่เราเลือกที่จะพูด ที่เราเลือกที่จะเชื่อ ชีวิตคอยสนับสนุนเราในทุกๆเรื่องเสมอ ดังนั้นไม่มีใครเลยที่ไม่สมควรที่จะมีความรัก ไม่สมควรที่จะมีความสุข ไม่สมควรที่จะมีความมั่งคั่ง เราทุกคนล้วนได้รับสิ่งเหล่านี้จากความรักอันยิ่งใหญ่ที่ชีวิตมอบให้กับเราทุกๆคนเสมอ